เรื่องความน่าจะเป็นเบื้องต้น เด็กๆเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเหตุการณ์บางเหตุการณ์อาจเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วอย่างนี้เราจะคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างไร อยากรู้ไปติดตามสนุกคิดคณิตศาสตร์พร้อมกันค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก่อนที่เราจะเรียนครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะ เป็นคำถามง่ายๆ นักเรียนคิดว่าวันนี้ ฝนจะตกไหม คิดว่าฝนจะตกไหมครับ
อาจจะตกหรือไม่ตกครับ
เพราะอะไรเราถึงคิดแบบนั้นครับ
เพราะว่าเราอาจจะคาดคะเนไม่ได้ครับ
ครับ อย่างที่เพื่อนบอกว่าอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้เนาะ และที่เหลือคิดแบบไหน ไม่ตกชัวร์เลย มีไหมครับ มีไหมหนูคิดว่า
หนูคิดว่าน่าจะไม่ตกค่ะ เพราะว่าอากาศวันนี้ดูแจ่มใสค่ะ
ค่ะ เหตุการณ์ในชีวิตเราเนาะมันมีหลายเรื่องใช่ไหมครับ ที่เราต้องการการคาดคะเนผล แต่สุดท้ายกว่าเราจะรู้ว่าอย่างเหตุการณ์เนี้ยฝนจะตกหรือเปล่า เราก็ต้องรอให้มันเกิดเหตุการณ์จริงไหมครับ ซึ่งก็ไม่แน่คำตอบสองคนนี้ไม่รู้จะเป็นแบบใคร เหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้อย่างที่เพื่อนพูด หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะท้องฟ้าแจ่มใส กว่าเราจะทราบก็ต้องรอให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่เราทายเรื่องของฝนตกไปละครูอยากให้นักเรียนดู นักเรียนรู้จักสิ่งที่ครูถืออยู่นี่ไหม รู้จักไหมครับ รู้จักอะไรครับเนี่ย รู้จักนะครับไพ่นะครับไพ่หนึ่งกองเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่หนึ่งสำรับนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ครูจะนะเล่นกับนักเรียนนะครับ เอาไพ่มาทำอะไรก็ไม่รู้นี่แหละนะนักเรียนควรจะต้องทราบก่อนว่าไพ่เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์และมีตัวเลขเนาะนะครับอ่ะมีสัญลักษณ์อันแรกนักเรียนทราบไหมตัวนี้คืออะไร สัญลักษณ์นี้เขาเรียกว่า
โพดำโพดำ
เหมือนใบไม้เนาะเหมือนใบโพใช่ไหมครับเรียกว่าโพดำนะครับอ่ะอันนี้แหละครับ เหมือนหัวใจเขาเรียกหัวใจนะครับ จริงๆก็คือเรียกว่าโพแดงนะครับ
โพแดง
ตัวนี้แหละครับคล้ายๆสี่เหลี่ยมด้านขนาน
ข้าวหลาม
ข้าวหลามตัดเก่งมากและสุดท้าย
ดอกจิก ดอกจิก
ดอกจิกนะครับจิกนะซึ่งไพ่หนึ่งกองเนี่ยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์พวกนี้ ติดอยู่ที่หน้าไพ่แล้วก็จะมีตัวเลขนะครับ ตัวเลขเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 2 ถึง 10 2 ถึง 10 นี่มีกี่จำนวนละ ลองนับสิ กี่จำนวนครับ
8
2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ 9จำนวนจริงไหมครับ นอกจากนั้นยังมีตัวอักษรตัว A นะครับ แล้วก็มีตัว J นะครับ ตัว Q แล้วก็ตัว
K
K โอ้เก่งจังเลยนะครับ แสดงว่าในแต่ละสัญลักษณ์เนี่ย จะมีไพ่ ที่เป็นตัวเลขและที่เป็นตัวอักษรรวมกี่ตัวครับในแต่ละสัญลักษณ์
2
52 ใบถูกต้องครับ งั้นไพ่1สำรับมี 52 ใบเก่งมาก คราวนี้ ครูเลือกมาแค่ 13 ใบ ครูเลือกมาแค่ 13 ใบ ครูเลือกอะไรมาเนี่ย
เลือกตัวเลข
สัญลักษณ์อะไรเนี่ย
A โพดำ
โพดำใช่ไหมครับโพดำครูก็เลือกตั้งแต่ A โพดำจนถึง King โพดำนะครับรวมแล้ว 13 ใบ ครูถามว่าสมมุติว่าถ้าเกิดครูให้นักเรียนทายไพ่นะครูก็สลับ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  แล้วก็ให้นักเรียนเลือกไพ่ขึ้นมา1ใบ อย่าให้ครูเห็น อย่าให้ครูเห็นเลยนะ นักเรียนคิดว่าครูมีโอกาสจะทายถูกไหม
ไม่
ใครว่าไม่มีเลยยกมือขึ้น โอ้ย2 คน 3 คน 4 คนอ่ะเอามือลง คนอื่นล่ะครับคิดว่ายังไง คิดว่ายังไง ใครคิดว่าครูทายถูกยกมือขึ้น โอ้ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลย เอามี1คนนะมีโอกาสทายถูกไหม
ก็อาจจะมีนะครับ ก็ครูอาจจะแบบมีทริคมายากลก็ได้
อ๋อมีทริคมายากลใช่ไหมครับไม่รู้เนาะว่าครูเล่นกลเป็นหรือเปล่าอ่ะ มีโอกาสถูกละนะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วก็ไม่มีโอกาสถูกใช่ไหมครับคราวนี้เดี๋ยวให้ลองเล่นนะอ่ะใครจะเป็นตัวแทนมาหยิบไพ่หนึ่งใบอ่ะหนูเชิญเลยครับ หยิบหนึ่งใบจากนี้เอาแค่13ก่อนเอาแค่13ใบ เสร็จแล้วโชว์ให้เพื่อนดูนะหันหลังแล้วก็โชว์ให้เพื่อนดูอย่าให้ครูเห็น อ่ะครูหันหลัง
อุ้ย
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะใส่เข้าไป ใส่ข้างบนก็ได้ครับแล้วครูก็จะสลับสลับนะ สลับสลับสลับเดี๋ยวครูก็จะทายว่าเอ๊ะไพ่ที่หนูเลือกคืออะไร นะครับ ครูก็จะหยิบขึ้นมาหนึ่งใบ ใบนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกถ้าเกิดครูหยิบไปเรื่อยๆเนี่ย ใบนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
ถูกอีกแล้วใช่ไหมครับใบนี้ถูกไหม
ไม่ถูก
นักเรียนคิดว่าการที่ครูหยิบไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายมันจะเจอใบที่ถูกไหม
เจอ
ใช่ไหมเจออยู่แล้วแต่การที่หยิบปุ๊บใบแรกแล้วทายถูกเนี่ยมีไหม ไม่มีมีน้อยใช่ไหมครับมีอาจจะมีน้อยเห็นไหมครับว่านะครูยังทายไม่ถูกนะครูหยิบ2ใบแล้วครูก็ยังทายไม่ถูกแต่ถามว่าครูก็จะมีโอกาสทายถูกไหมนะครับอย่างที่เพื่อนพูดก็คือมีโอกาสแต่ว่าโอกาสน้อยกว่าที่ทายผิดใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวท้ายคาบถ้าตั้งใจเรียนเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนักเรียนจะเห็นแล้วว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ซึ่งต้องการการคาดคะเนเนาะนะครับถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เรื่องคณิตศาสตร์เราก็จะคาดคะเนกันไปด้วยเหตุผลของเรานะครับแต่ในวันนี้เราจะได้เรียนรู้การคาดคะเนนะครับอย่างเป็นเหตุเป็นผลอย่างสมเหตุสมผลนะครับตามหลักคณิตศาสตร์นะครับในเรื่องของความน่าจะเป็น คำว่าความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับมีคำที่มีความหมายเหมือนกันก็คือคำว่าความเป็นไปได้นะเหมือนคำตอบของนักเรียนนะครับอีกคำหนึ่งที่มีความหมายเหมือนกันคือคำว่าโอกาส ที่เหตุการณ์ จะเกิดขึ้นนะครับเราจะใช้วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเข้ามาคาดคะเนนะครับเพื่อให้มีความสมเหตุสมผลนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวครูจะยกสถานการณ์นะครับให้นักเรียนลองมาช่วยกันคิดดูสถานการณ์ที่1ครับ ในกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีส้ม5ลูกคำถามของครูถามว่าถ้าเกิดครูหยิบลูกบอลขึ้นมา1ลูกเนี่ย โอกาสที่ครูจะหยิบได้ลูกบอล ครูจะหยิบได้ลูกบอลไหมถ้าครูหยิบขึ้นมา
ได้
ได้ลูกบอลแน่นอนครูจะหยิบขึ้นมา เป็นลูกบอลโอกาสที่จะเกิดขึ้นคือแน่นอนเพราะเราใส่แต่ลูกบอลครูหยิบขึ้นมากลายเป็นไม้กวาดได้ไหมลูกไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่เข้าไปใช่ไหมครับเนาะงั้นเป็นลูกบอลดีมากคราวนี้ครูถามต่อ ถ้าเกิดครูหยิบขึ้นมาลูกบอลนะ1ลูกโอกาสที่ครูจะหยิบได้ลูกบอลสีส้ม เป็นยังไงครับ
เป็นไปได้
เป็นไปได้แน่นอนเลยไหม
แน่นอน
แน่นอนเลยใช่ไหมครับอ่ะครูจะหยิบแล้วนะเอ๊ะเดี๋ยวให้คนอื่นหยิบดีกว่าลองเปลี่ยนอ่ะหนูลองหยิบสิลูก ปึ๊บชูขึ้น สีส้มแน่นอนโอเคครับขอบคุณมากครับโอกาสที่จะหยิบได้ลูกบอลสีส้มเกิดขึ้นแน่นอนคราวนี้ครูถามต่อ โอกาสที่ครูจะหยิบขึ้นมาแล้วได้ลูกบอลสีขาวเป็นยังไงครับ
เป็นไปไม่ได้
เพราะอะไรลูกน้องเรียน
เพราะว่าใส่แต่สีส้ม
ใส่แต่สีส้มอ่ะนะหยิบขึ้นมานะจะหยิบกี่ครั้งหยิบไปสิหยิบไปสิก็เป็นสีส้มเพราะว่าเราใส่ลูกบอลสีส้มลงไปถูกต้องไหมครับนะดังนั้นเนี่ยจากสถานการณ์นี้นักเรียนมีคำตอบทั้งหมด2เหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นคือนะครับต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถูกต้องไหมครับเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนใส่แต่ลูกบอลสีส้มลงไปหยิบขึ้นมาก็ต้องได้ลูกบอลสีส้มคราวนี้ครูถามสีอื่นใช่ไหมครับเนาะหยิบลูกบอลสีขาวมีโอกาสไหมก็ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวดูต่อมันจะมีแค่นี้หรือเปล่านะครับการเกิดเหตุการณ์มันจะมีแค่นี้หรือเปล่าเรามาดูสถานการณ์ที่2นะครับ สถานการณ์ที่2ในกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีส้ม2ลูกสีเขียว3ลูก มีสีส้ม2ลูก สีเขียวเท่าไหร่ครับ
สีเขียว3ลูก
3ลูก 3ลูก ปิดฝา คำถามแรกถามว่าโอกาสที่ครูจะหยิบ ลูกบอล แล้วนะครับ1ลูกนะแล้วได้ลูกบอลสีส้ม มีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับ
มี
ครับโอกาสที่ครูหยิบลูกบอลและจะได้ลูกบอลสีเขียวมีโอกาสไหมครับ
มี
แล้วสรุปแล้วมันเป็นอะไรกันแน่ล่ะ บอกว่าหยิบสีส้มก็มีหยิบสีเขียวก็มีเอ๊ะสรุปเหตุการณ์แบบนี้เราจะพูดว่ายังไงดี เชิญครับ
ก็คิดว่าสีเขียวน่าจะหยิบได้ มีสิทธิ์ที่จะหยิบได้สีเขียวมากกว่า เพราะว่าสีเขียวมีลูกบอลสีเขียวมากกว่า
เป็นเหตุผลที่ดีมากนะครับ หนูบอกว่ามีสีเขียว 3 ลูกใช่ไหมมีสีส้ม 2 ลูก โอกาสที่หยิบได้สีเขียวต้องมีค่ามากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาครูหยิบมันอาจจะหยิบได้สีส้มก็ได้จริงไหมหรืออาจจะหยิบได้สีเขียวก็ได้จริงไหมครับ แต่ว่าในนี้มันมีสีเขียวมากกว่า จึงน่าจะหยิบสีเขียวได้มากกว่า ดังนั้นเราจะมีอีกหนึ่งคำตอบขึ้นมาละจากสถานการณ์นี้นะครับ คำตอบนี้นะครับก็คือเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้นะเช่นเมื่อเช้านี้ฝนจะตกไหม นะเราแน่ใจว่ามันคือฤดูฝนเนาะแต่ฤดูฝนก็ฝนไม่ได้ตกทุกวันจริงไหมครับนั้นเราก็ยังลังเลอยู่นั้นพอเราลังเลเสร็จเนี่ยคำตอบของการตอบนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นไหมก็จะอยู่ตรงนี้ครับอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ นะนั้นเนี่ยสรุปแล้วการตอบนะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้น ตอนนี้เราได้ทั้งหมดกี่คำตอบแล้วครับ3คำตอบ 1เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 2ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและ 3
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
เก่งมากครับลุยต่อสถานการณ์ที่ 3 ในกล่องใบหนึ่งมีบัตรภาพรูปแมว 5 ใบ รูปสุนัข 5 ใบครูเตรียมมาละรูปแมวนะครับมีทั้งหมด 5 ใบ รูปแมวทั้งหมด 5 ใบ ใส่ลงไปในกล่อง รูปสุนัข 5 ใบ ใส่ลงไปในกล่อง ครูก็จะให้หยิบเหมือนเดิม ครับคำถามถามว่าโอกาสที่จะหยิบแล้ว1ใบนะได้รูปลิง เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร
ไม่
เกิดขึ้น โอกาสที่เพื่อนจะหยิบได้รูปลิงเป็นอย่างไรหนูบอกไม่เกิดขึ้น ลองหยิบซิ เป็นรูปสุนัข หนูบอกได้ไหมว่าทำไมถึงไม่ได้รูปลิงอย่างแน่นอนเพราะอะไร
เพราะไม่ได้ใส่ไม่มีรูปลิง
ถูกต้องไม่ได้ใส่รูปลิงเลยนะครับ คราวนี้โอกาสที่จะจับแล้วได้รูปสุนัข จับหนึ่งใบนะได้รูปสุนัขมีค่าเป็นยังไงชัวร์เลยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหรือไม่เกิดขึ้นแน่ๆหรืออาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
เห็นไหมครับเพราะในกล่องนี้มีทั้ง
สุนัขและแมว
ครูลองจับดูนะ ฟึบได้
สุนัข
ครูใส่เข้าไป จับอีกครั้งหนึ่ง
สุนัข
จับอีกครั้งหนึ่ง
แมว
เห็นไหมครับว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้นะครับเก่งมากนักเรียน คราวนี้มาสู่สถานการณ์ที่ 4 ในการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้งนักเรียนรู้จักลูกเต๋าไหม
รู้จัก
เคยเห็นเคยใช้เล่นนะครับเคยใช้เล่นนะครับคราวนี้ในการทอดลูกเต๋า1ลูก1ครั้ง นะ1ลูก1ครั้ง โอกาสที่เกิดขึ้นนะเวลาครูทอดครูก็จะโยนใช่ไหมครับบนโต๊ะนะโยนบนโต๊ะลงไปหรือโยนบนพื้นก็ได้นะครับนะนักเรียนคิดว่าเวลาครูโยนลูกเต๋าเนี่ยโอกาสที่ จำนวนที่ปรากฏ นะบนหน้าลูกเต๋า จะมีค่าน้อยกว่า 1 เป็นยังไงครับโอกาสนี้
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะอะไรครับนักเรียนเพราะอะไร
เพราะว่า
น้อยสุดคือ
ค่าที่ต่ำสุดคือ
1
คือไม่มีน้อยกว่า 1 แล้วเนาะ เก่งมากโอกาสที่ครูทอดลูกเต๋าเสร็จแล้วจะได้ ค่ามากกว่า 6 เป็นยังไงครับ
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะแต้มที่มากที่สุดคือ
6
เก่งมากอ่ะคราวนี้มาสู่นะครับสถานการณ์ต่อไปครูขอเพิ่มแล้วกันจาก 1 ลูกเป็น 2 ลูก ตั้งใจฟังให้ดีนะ 2 ลูก ถ้าเกิดครูโยน 2 ลูกพร้อมกัน โอกาสที่แต้มนะครับบนลูกเต๋า จะมีค่าเท่ากับ 1 เป็นยังไง
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะอะไรครับเพราะอะไรแต้มต่ำสุดคือ
2
1 บวก 1 เป็น
2
ถูกต้องไหมครับอ่ะโอกาสที่ครูทอดลูกเต๋าเสร็จปุ๊บ แล้วแต้มมันจะมีค่ามากกว่า 12
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะอะไรครับ
สูงสุด
สูงสุดคือ 12 เพราะมากที่สุดก็คือ 6 กับ 6 ถูกต้องไหมครับอ่ะคราวนี้โอกาสที่ครูโยนลูกเต๋า2 ลูก 1 ครั้ง แล้วแต้มบวกกันเท่ากับ 9 เป็นยังไงครับ
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
มันจะหน้าบนลูกเต๋านี้จะเป็นอะไรได้บ้าง
6 กับ
6 กับ 3 6 กับ 3 ได้ครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
5 กับ 4
5 กับ 4 เป็น 9 ถูกต้องครับอ่ะคราวนี้มาดูต่อไป ลูกเต๋าไปละนะครับจากลูกบอลดูรูปภาพไปละคราวนี้ครูให้ดูอีกสถานการณ์หนึ่งครับสถานการณ์นี้คือสถานการณ์หมุนวงล้อ สถานการณ์หมุนวงล้อนะนักเรียนดูวงล้อนี้นะครับ วงล้อนี้ก็จะเป็นวงล้อวงกลม ที่มีเลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 รวมกี่จำนวน
10
10 จำนวนมีเข็มชี้ใช่ไหมครับนะมันก็หมุนได้อย่างอิสระ หมุนได้อย่างอิสระ คราวนี้ ครูถามว่าถ้าครูหมุนเสร็จแล้วนักเรียนบอกหยุดครูก็จะหยุด โอกาสที่ครูจะหยุด ที่เลขที่มีค่าน้อยกว่า 0 มีโอกาสเป็นยังไงครับ
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะแต้มที่น้อยที่สุดคือ
0
ถามต่อโอกาสที่จะหยุดที่ เลข 12 มีค่าเกิดขึ้นไหมครับ
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะแต้มที่มากที่สุดคือ
9
ครับสถานการณ์ต่อไปนะครับสถานการณ์ที่ 6 ครูมี สิ่งที่ถืออยู่เนี่ยนักเรียนทราบไหมครับว่าคืออะไร
สลากกินแบ่งรัฐบาล
หรือลอตเตอรี่ใช่ไหมครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมีตัวเลขที่ปรากฏอยู่นักเรียนเห็นไหมครับนะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลขมีทั้งหมดกี่หลักเนี่ย
6 หลัก
6 หลักดีมาก พอเป็นตัวเลข 6 หลัก ในแต่ละหลักเนี่ย จะมีตัวเลขได้กี่ตัว มันเป็นอะไรได้บ้าง
1 ถึง
1
1 ถึง
9
9
9 เป็น 0 ได้ไหม
ได้
ได้
ได้ด้วยใช่ไหมครับ0ถึง9แสดงว่าในแต่ละหลักเนี่ยนะครับจะมีตัวเลขได้ทั้งหมดกี่จำนวนครับ
10 จำนวน
10 จำนวนถูกต้องไหมครับอ่ะครูถามต่อ คราวนี้เมื่อมันมี 6 หลักคือหลักแสนใช่ไหมตั้งใจฟังให้ดีนะ มันมี 6 หลัก ครูถามว่าลำดับบนสลาก1ชุดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ลำดับ จาก นะครับ 0 0 0 0 0 0 ถึง 9 9 9 9 9 9 มีทั้งหมดกี่ลำดับครับในสลาก1ชุด
คิดว่า1 ล้านใบ
คิดว่า 1 ล้านใบ
คิดว่าหนึ่งล้าน
มีใครคิดว่า 1 ล้านใบบ้างครับ มีใครอยาก1 ล้านใบนะครับ เก่งมากนักเรียน แน่นอนตรงนี้มี 99,999 ใบตามจำนวนตัวเลขใช่ไหมครับ
ใช่
บวกกับ
ศูนย์
ใบที่เป็นศูนย์ทั้งหมดอีก ก็คือใน 1 ชุดจะมี 1 ล้านใบ คราวนี้ครูถามในสถานการณ์นี้ถามว่าโอกาสที่จะถูกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 เนี่ย คือตัวเลขนะครับ ที่หมุนจะมีวิธีการหมุนการเสี่ยงนะครับ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แต่มีเครื่องมือเฉพาะนะครับนั้นเนี่ยเวลาเลขที่ออกรางวัลที่ 1 มีกี่ตัวเลข นะก็จะมีทั้งหมด 6 หลักใช่ไหมครับ มีค่าเดียว โอกาสที่สลากใบนี้อ่ะครูมีใบนี้จะถูกรางวัลที่ 1 งวดนี้นักเรียนคิดว่าเป็นแบบไหนครับ
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
โอ้จริงสิงั้นแสดงว่ามีโอกาสถูกลอตเตอรี่ใช่ไหมโอกาสถูกกับไม่ถูกอันไหนมากกว่ากัน
ไม่
ไม่ถูก
ไม่ถูก
ไม่ถูกมากกว่า ไม่ถูกมากกว่าเพราะว่าถูกมีแค่รางวัลเดียวใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเคยได้ยินคนรอบข้างเราเวลาซื้อสลากกินแบ่ง
ใช่
ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าอะไรนะ ถูกรางวัลหรือว่าถูกกินมากกว่ากัน
ถูกกิน
ถูกกินคือไม่ถูกมากกว่านะครับ นี่แหละก็คือหลักของคณิตศาสตร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนักเรียนก็จะได้ทราบละจากสถานการณ์ทั้ง 6 ที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียน นะครับในวันนี้เนี่ยนักเรียนก็จะได้ทราบแล้วว่าเรื่องของความน่าจะเป็นหรือเรื่องโอกาสที่จะเกิดขึ้น หรือความเป็นไปได้ของเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแทนที่เราจะคาดเดานะครับแบบไม่มีเหตุผลหรือไม่มีหลักในการคิด คณิตศาสตร์ช่วยเราได้ไหมครับ
ได้
ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งคำตอบของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆนั้นเนี่ยจะออกมาเป็นกี่คำตอบครับ
สามคำตอบ
3 คำตอบใช่ไหมครับ อันที่ 1เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
2
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
และ 3
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
ซึ่งตรงนี้น่าสนใจนะครับ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เนี่ยเรายังสามารถแบ่งออกเป็นอาจจะเกิดขึ้นได้มาก หรืออาจจะเกิดขึ้นได้น้อยอีก เข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ยเหมือนตัวอย่างเหตุการณ์ที่ครูยกมาทั้งหมดโอเคนะครับ อย่างที่สัญญาไว้นะครับว่าถ้านักเรียนตั้งใจเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะ เล่นเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หยิบไพ่มาเหมือนเดิม1สำรับ52 ใบครูเลือกมาแค่ 13 ใบนะอยากจะลองทายอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนคิดว่าโอกาสที่ครูจะทายใบที่นักเรียนหยิบออกไปถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงครับนักเรียน
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
โอ้ไม่มีใครเอาใจช่วยคุยหรอว่าอาจารย์ต้อง ทายถูกแน่นอนเลยหรือไม่มีใครบอกไม่ถูกแน่เลยเพราะตะกี้ยังไม่ถูกไม่มีใช่ไหมครับถูกต้องครับถ้าเราพูดตามหลักความน่าจะเป็นคือมันก็ต้องมีโอกาสใช่ไหมครับมีโอกาสมากหรือน้อยล่ะที่จะทายถูก1ใบ1ใบจาก13ใบเนี่ยโอกาสที่จะทายถูกมากหรือน้อยกว่าทายไม่ถูกน้อยกว่าใช่ไหมครับเดี๋ยวครูจะลองดูเดี๋ยวครูจะลองดูนะครับ ใครจะเป็นตัวแทนครับขอคนใหม่ สลับเรียบร้อยอยากสลับไหมสลับอีกทีหนึ่งก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าครูเอ้ยทำอะไรไว้นะครับสลับ
สับ
โอ้ยสับเยอะเลยสับไป โอเคครับ หยิบมาหนึ่งใบเลย เดี๋ยว
โอเค
หันไปได้หรือยังครับ
หันได้แล้วค่ะ
เชิญครับวางข้างบนนี่เลยอย่าให้ครูเห็นนะ ครูก็จะสลับ ครับ โอกาสทายถูกเป็นยังไงครับ
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
โอกาสทายผิดแล้วครับ
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
ไม่มีใครบอกถูกอย่างแน่นอนเลยนะครับ13ใบนะครับ ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่
ลงยังอยู่นะ ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่
ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่
ยังอยู่
ใบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ ทายถูกโอกาสในการทายถูกเป็นยังไงครับ
อาจจะเกิดขึ้น
หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
คราวนี้เอาอีก ให้ดูอีกในกล่องใบนี้ครูมีลูกบอลสี
ส้ม
กี่ลูกเนี่ย ใส่นะ1 2 3 4 5สีเขียวกี่ลูกครับ
3
1 2 อุ้ย2และ3โอกาสที่ครูจะหยิบขึ้นมา ได้ลูกบอลสีส้มเป็นยังไงครับสีส้ม
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้
แต่เกิดใช่ไหมครับหยิบอีกส้ม หยิบอีกส้ม หยิบอีกส้มเอ๊ะคืออะไรหยิบอีกส้ม
ครูไม่ปล่อย
คราวนี้หยิบอีกเขียวแล้วคืออาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้โอกาสที่ครูจะหยิบได้ลูกบอลสีดำเป็นยังไง
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
1 2 3
อ้าว
แสดงว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ปกติแล้วทำไมเราใส่แต่สีส้มกับสีเขียวแล้วทำไมจับได้สีดำอ่ะเพราะอะไร
เพราะครู
เหตุการณ์นี้ไม่ปกติ อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเป็นไปตามหลักความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็จะต้องออกได้แค่สีส้มกับสีเขียว หัวเราะใหญ่เลยกรณีนี้สีดำโผล่มาเฉยเลยแสดงว่าเกิดการ โกงหรือแอบใส่ไว้แล้ว นั้นเหตุการณ์ที่มันผิดแปลกไปจากหลักความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนจะต้องพิจารณาว่ามันเกิดความผิดปกติขึ้นแล้วนะครับอาจจะมีการล็อกมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าแล้ว คณิตศาสตร์ก็เข้ามาช่วยเราในการคิดตรงนี้ได้ครับ นักเรียนจะเห็นแล้วนะครับว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดปกติขึ้นเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะทราบได้ว่าคำตอบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดผิดปกติไปแล้วดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องหลักความน่าจะเป็นไปแล้วเนี่ยครูก็หวังว่านักเรียนจะนำหลักการพวกนี้ไปวิเคราะห์เหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับแล้วก็เรื่องนี้จะเป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องความน่าจะเป็นในระดับชั้นมัธยมศึกษาต่อไปนะครับพอถึงระดับนั้นแล้วจะมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องจะทำให้นักเรียนสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ได้อย่างสมเหตุสมผลแล้วก็สามารถทำนายผลได้นะครับโดยใช้หลักคณิตศาสตร์ครับงั้นเนี่ยในระดับประถมศึกษานักเรียนได้เรียนรู้เท่านี้ก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับและหวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องความน่าจะเป็นนะครับงั้นคาบนี้เอาไว้แค่นี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ก็เรียนเรื่องความน่าจะเป็นค่ะ ความน่าจะเป็นมี 3 แบบ มีอาจจะเป็นเป็นไปได้เลย หรือเป็นไปไม่ได้ หรืออาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ฝนจะตกก็คาดว่าวันนี้อาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ครับ
คุณครูเขาถามคำถามมาค่ะ แล้วก็ให้เราตอบว่ามันจะเป็นหรือเปล่าหรือไม่เป็นหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นค่ะ
คุณครูก็มีเล่นให้เล่นไพ่ให้เดาตัวเลขทายตัวเลขค่ะ แล้วก็มีลูกบอลสีเขียวกับลูกบอลสีส้ม แล้วก็มีวงล้อ แล้วก็มีรูปภาพสัตว์ค่ะ หนูชอบตรงไพ่อะค่ะเพราะคุณครูเขาแบบว่าเขามีเคล็ดลับบอกให้ด้วยแล้วแบบ คือไม่อยากจะเชื่อคุณครูจะทำได้
ครูเขาหยิบไพ่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้เราทายค่ะว่าครูเขาจะทายถูกหรือเปล่า ให้เราหยิบมาหนึ่งใบ แล้วก็ครูเขาหันหลังไปแล้วเราก็หยิบให้คืนคุณครูค่ะ แล้วคุณครูเขาก็หยิบมา แต่ว่าคุณครูเขาหยิบถูกทุกรอบเลยค่ะ
ผมชอบตอนที่คุณครูเขาจับลูกบอลที่เป็นสีดำขึ้นมาครับ ตอนนั้นผมเห็นคุณครูเขาใส่แต่ลูกสีส้มกับสีเขียวอะครับ แต่คุณครูหยิบขึ้นมาเป็นลูกสีดำอะครับ ชอบครับ เพราะว่ามันมีสื่อต่างๆ มาช่วยให้เราเข้าใจขึ้นครับ
สนุกค่ะ เพราะว่าสนุกตรงที่ว่าแบบเด็กๆหลายคนแบบว่าอาจจะรู้สึกว่ามาเรียนโอ๊ยทำอะไรเนี่ยวันๆคุณครูให้แต่นั่งเขียนโจทย์ คือแบบว่าไม่มีอะไรให้เลย ก็มีโจทย์มาลูกบอลเท่านี้เท่านี้ แต่คือมันยังไม่เห็นภาพนะคะ คืออันเนี้ยคุณครูเอามาทำให้เลยว่ามันต้องทำแบบนี้ลูกบอลนี่มีเท่านี้นะ เท่านี้นะครูเอาใส่ลงไปเท่านี้นะ พอหยิบขึ้นมาอาจจะได้ อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ
สนุกค่ะ เพราะว่าครูเขาสอนแบบตลกตลกไปด้วยค่ะ แล้วก็ มีของเล่นมาให้เล่นอะไรประมาณค่ะ